ผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนดาวน์โหลดเกม Friday Night Funkin' เกมนี้นั่นเองนะครับ นี่นี่นี่อยู่นี่นะย้ายมาอยู่หน้านี้เลย เกมนี้นะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้หน้าล่างคอมเมนต์หรือคำอธิบายนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ไปเริ่มสอนวิธีกันเลยนะครับ คือนี้คือ เดี๋ยวพาไปให้ดูนะครับ นี่คือผมดาวน์โหลดแล้วนะ ลิงก์มันจะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ ตรงนี้ และเราจะไปสอนวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ คือไปที่คอมเมนต์เลยนะครับ ตอนนี้ ทุกคนกดไปที่คอมเมนต์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ หรือคำอธิบายนั่นเอง กดตรงนั้น กดไปที่ตรงนั้นเลยครับ กดแล้วใช่ไหมแล้วหลังจากนั้น มันจะขึ้นมาหน้านี้ครับ มันจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ นี่หน้านี้มันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งผมก็ดาวน์โหลดไปเรียบร้อย พอกดแล้วเราให้กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ผมกดแล้วนะ มันจะขึ้นสีฟ้าแบบนี้ เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้ไงครับ ให้เรากดดาวน์โหลดแบบนี้ไปเลยนะครับ กดไปเลย กดตรงนี้ออกนะครับ โอเค มันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ นี่ มันก็กำลังดาวน์โหลดนั่นเองครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไม่ดาวน์โหลดอีกนะครับ ไฟล์มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมเพิ่งดาวน์โหลดเมื่อกี้ เสร็จแล้วใช่ไหม เราต้องรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ แล้วมันจะเป็นเกมหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เล่นได้เลยนะครับ ตามความสบาย ความสะดวก ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องไหนอะมันดาวน์โหลดไม่ได้แต่ คือมันเข้ามาแล้วมันสนุกนะครับ ดาวน์โหลดกันได้นะครับ นี่ ก็สนุกมากเลยครับ เนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะมีโหมดให้เลือกมาทั้งหมด 4 โหมดนั่นเองครับฟรี ก็อันนี้ก็คือสตาร์ท เม็ดอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ก็โหมดฟรีดีส่วน2โหมดข้างล่างคือผมไม่รู้นะครับ แล้วมันจะมาเป็นแบบนี้ครับกดเข้าไปตรงนี้แล้วทุกคนจะเห็นครับมันจะเป็นประมาณนี้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เรา เล่นตามสบายเลยนะครับ แค่นี้ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงนั้นก็ไปรอรับชมเลย